อริยสัจจากพระโอษฐ์ ภาคต้น หน้า 402 เรื่องอวิชชาของผู้ถึงซึ่งอวิชชา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกกันว่าอวิชชาอวิชชา ดังนี้นั้น เป็นอย่างไร และด้วยเหตุเพียงเท่าไรบุคคลจึงชื่อว่าเป็นผู้ ถึงซึ่งอวิชชาพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับไม่รู้ชัดแจ้งตามเป็นจริง ซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันมีความก่อขึ้นเป็นธรรมดาว่า เป็นสิ่งที่มีความก่อขึ้นเป็นธรรมดาดังนี้ ไม่รู้ชัดแจ้งตามเป็นจริงซึ่งรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่าเป็นสิ่งที่มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาดังนี้ ไม่รู้ชัดแจ้งตามเป็นจริงซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันมีทั้งความก่อขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า เป็นสิ่งที่มีความก่อขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดาดังนี้ ภิกษุความไม่รู้นี้เราเรียกว่าอวิชชา และบุคคลชื่อว่าเป็นผู้ถึงซึ่งอวิชชา ย่อมมีได้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้ ภิกษุทั้งหลายนิพพานเราได้แสดงแล้ว ทางให้ถึงนิพพานเราก็ได้แสดงแล้วแก่เธอทั้งหลาย กิจใดที่ศาสดาผู้เอ็นดู แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดูแล้วจะพึงทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจนั้น เราได้ทำแล้วแก่พวกเธอ นั่นโคนไม้นั่นเรือนว่างพวกเธอจงเพียรเผากิเลสอย่าได้ประมาท อย่าเป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย นี่แหละวาจาเครื่องพร่ำสอนของเราแก่เธอทั้งหลาย
ความไม่รู้หรือที่เรียกว่าอวิชชาอันเป็นต้นเหตุของความหลงความยึดติดทั้งปวง ก็คือการไม่รู้ว่าธรรมชาติทั้งห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้น เป็นของไม่เที่ยงเป็นของมีเหตุเกิดและมีความดับ เพราะฉะนั้นท่านจึงให้เรามาสร้างจิตให้มีอารมณ์อันเดียวเป็นที่เรียกว่าเป็นสมาธิเพื่ออะไรเพื่อให้เห็นการเกิดขึ้น การเสื่อมไปการดับไปของธรรมชาติเหล่านี้นั่นเอง เมื่อเราดูลมหายใจอยู่ ขณะที่จิตหลุดจากลมไปรับรู้เรื่องอดีตอนาคตก็ตาม ขณะนั้นรูปหายไปจากการรับรู้ของจิตนั่นก็แสดงว่ารูปดับไปแล้ว เราก็จะมีปัญญาเห็นการดับไปของรูป เราอาจจะเพลินไปกับอารมณ์สักพักหนึ่งเมื่อมีสติดึงกลับมา ลมหายใจก็มีขึ้นอีกครั้งก็เรียกว่ารูปเกิดขึ้นอีก ถ้าอย่างนี้เราจะเห็นการเกิดดับของรูปในภายในอย่างละเอียดรูปมีขึ้นเพราะมีวิญญาณรูปดับไปก็เพราะวิญญาณดับไป สิ่งใดก็ตามมีเพราะการรับรู้ของจิตรับรู้ขึ้นมา ถ้าจิตไม่รับรู้สิ่งนั้นก็ดับไปหมดไป ลักษณะเดียวกันถ้าเราไปดูนามธรรมขณะที่เรารู้ลมหายใจเราก็ไม่ได้รู้สิ่งอื่นไม่รู้ธรรมชาติอื่น ธรรมชาติอื่นหายไปไหนธรรมชาติอื่นไม่มีเพราะจิตไม่ได้เข้าไปรับรู้ แต่เมื่อจิตหลุดจากลมไปรับรู้เช่นสัญญาขันธ์ความคิด ความจำในอดีต เราก็เห็นว่าความจำก็มีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่สักพักแล้วก็ดับไปถ้าเรามีสติดึงกลับมาที่ลม เราจะเห็นนามธรรม คือสัญญาขันธ์มีการเกิดขึ้นมีการตั้งอยู่ และมีการดับไป นี่ก็เรียกว่าเราเห็น สัญญาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปได้ความรู้ขึ้นมา ในลักษณะเดียวกันกับสังขารหรือตัวเวทนา ที่เรียกว่าสุขทุกข์อุเบกขาก็ตาม ธรรมชาติเหล่านี้ ก็เหมือนกันทั้งสิ้นก็คือมีเหตุเกิด มีการเสื่อมไปและมีความดับ ผู้ใดเห็นอยู่อย่างนี้ก็ชื่อว่าผู้นั้นมีสัมมาทิฏฐิ กำลังเจริญมรรค มีองค์8ในส่วนสัมมาทิฏฐิเป็นองค์นำหน้า เรากำลังทำลายความไม่รู้ออกไป เรากำลังสร้างวิชาให้เกิดขึ้นด้วยการเฝ้าตามเห็นการเกิดขึ้น ความเสื่อมไปความดับไปของธรรมชาติอันเป็นรูปและเป็นนาม อันนี้ชื่อว่าเรากำลังสร้างเหตุเพื่อให้ได้มาซึ่งวิชาคือความรู้ ถ้าเรามีความรู้ชัดแจ้งมั่นคง มั่นใจจริงๆว่าธรรมชาติทั้งหลาย มีการเกิดมีการดับไม่ใช่ตัวตนจริง ไม่ใช่ตัวเราของเรา จิตก็จะถอนอุปทานความยึดมั่นจากธรรมชาติเหล่านี้ได้ เมื่อธรรมชาติเหล่านี้แปรเปลี่ยน เราก็จะไม่เสียอกเสียใจไม่มีความทุกข์เพราะการดับไปของธรรมชาติเหล่านี้ เมื่อสุขดับไปเราไม่เกิดความเสียใจอาลัยอาวรณ์เมื่อทุกข์เกิดขึ้นเราก็ไม่รู้สึกเศร้าโศกล่ำไรลำพันธ์เพราะเห็นว่าธรรมชาติเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวก็ดับไปเป็นธรรมดา ไม่ใช่สุขเราไม่ใช่ทุกข์เราไม่ใช่อารมณ์ของเรา นี่คือประโยชน์การเห็นการเกิดขึ้นการตั้งอยู่การดับไป บางคนอาจจะมองไม่เห็นแง่มุมว่าเห็นเกิดดับเห็นเกิดดับแล้วมันจะมีประโยชน์อะไร อันนี้คือประโยชน์ เพราะว่าเราเห็นว่าธรรมชาติเหล่านี้ไม่ใช่ตัวเราของเรา แต่ต้องเห็นบ่อยเห็นซ้ำเห็นย้ำเข้าไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันจิตจึงจะค่อยๆเกิดความเชื่อความศรัทธาความเข้าใจ ถ้าจิตมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วการที่จิตจะไปเกิดความทุกข์เพราะธรรมชาติเหล่านี้ก็จะไม่มี